ก็ได้กุ้งแช่น้ำปลารสจัดจ้านที่น่าทานมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลาที่ทำแบบง่ายๆแต่ได้ความอร่อยทานกันนะคะ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็มีกุ้งค่ะ แล้วก็โซดา แล้วก็พริกกระเทียม แล้วก็มะนาว แล้วก็แตงกวาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ เดี๋ยวเราเทโซดาลงไปเพื่อไปแช่กับกุ้งค่ะ แล้วเราก็ปอกกุ้งค่ะ มันออกนะคะ แล้วก็นำลงไปแช่กับโซดาค่ะ เราก็ได้กุ้งที่แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ในโซดาก่อน เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เรามาตำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียมที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอโขลกละเอียดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะนิดนึงค่ะ ค่ะ พอโขลกพริกละเอียดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาสักสามช้อนค่ะ แล้วก็มะนาวที่เราบีบไว้ค่ะ สองลูกค่ะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ ชิมให้ได้รสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ได้กระหล่ำที่ซอยหั่นใส่จานไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกุ้งใส่จานกันค่ะ แล้วเราก็นำกระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะมาโรยนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็นำน้ำจิ้มที่เราตำไว้นะคะราดนะคะ จัดแต่งให้สวยงามนิดนึงค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา ที่รสจัดจ้านและน่าทานมากๆค่ะ ก็ได้กุ้งแช่น้ำปลารสจัดจ้านที่น่าทานมากๆค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะคะ